ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการใช้งาน แอป เซอร์เวย์ บอย P6 นะครับ ก็กดเข้าแอปมานะครับ อันนี้เป็นหน้าเมนูแรกนะครับ เรากด next นะครับ มาหน้าเมนูที่2ตอนนี้มาถึงสูตรที่ 22 นะครับ เป็นสูตร Topo นะครับ ก็อันแรกเราก็ตั้ง ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะครับ ค่า n กับค่า e n station ตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่าระดับของจุดตั้งกล้อง ส่วน HS ตัวนี้ก็คือความสูงของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ค่าพิกัดจุด back นะครับ NE HT ตัวนี้ก็คือความสูงของตัวโพลนะครับ ที่เราจะทำการเก็บตำแหน่ง Topo นะครับ HOR ตัวนี้ก็คือ เป็น azimuth นะครับ azimuth ที่เราเปิดจากกล้องนะครับ ไปยังโพลนะครับ ตัวนี้ป้อนเป็น องศาจุดลิบดาแล้วก็ฟิลิปดานะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ มุมดิ่งนะครับ เป็นค่ามุมดิ่ง แล้วก็ระยะ slope นะครับ ระยะตัวนี้จะเป็นระยะ slope นะครับ พอกดคำนวณแอปก็จะแสดง azimuth กับระยะ ของจุด back นะครับ แล้วก็ ค่าพิกัด NE แล้วก็ค่าระดับของจุดที่โพลตั้งนะครับ ในสูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ หากมี ข้อแนะนำหรือว่าอยากให้ทำ อะไรเพิ่มเติมยังไงก็สามารถแจ้งบอกได้นะครับ ถ้าสามารถพัฒนา หรือว่าปรับปรุงต่อเติมเพิ่มเติมให้ได้ก็จะทำให้นะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับสูตรที่ 22 นะครับ Topo